สวัสดีจ้าแม่มะลิครัวบ้าน
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พี่น้องครับมื้อนี้แม่ ไป
โอ้
ตกเบ็ดมา
ไปตกเบ็ดตลาดดี
ตกเบ็ดตลาดมา ก็ได้ปลา
ปลาทับทิม
ทับทิมบ่
จ้ะ
ปลาทับทิม
ปลาสีขาว
ปลาทับทิมครับ ปลาสี เนี่ยปลาสีชมพูบ่
สีขาวเออชมพู
สีขาวขาวๆนั่นล่ะ เนี่ยครับ สดๆครับ เขาเจ้าย่างเกลือมันบ่
ห่อเมียงเนาะ
ห่อเมียงก็ได้เด้อครับน้ำจิ้มก็มีผักก็มีข้าวปุ้นเพิ่นก็ แถมให้เห็นบ่ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด สูตรของตาหน่อยมากเลยร้านนี้ ปลาตัวใหญ่ๆครับ แม่สิห่อเมียง หรือสิกินกับ
ข้าวเหนียวส้มตำ
ตำปูปลาร้าตำปลาร้าเอ้ยตำปูปลาร้าเด้อแม่เอาแม่กินเมี่ยงให้มึง ห่อใส่กับผักใส่กับข้าวปุ้นคำใหญ่ๆโตๆของแม่ โอ้ยน้ำลายไหล
กับ
กินกับข้าวเหนียวก็ได้ครับส้มตำ อ่ะ เป็นไงปลาสดนะแม่เนาะ
หวานเนาะ
เนื้อสดดี
จนหุ้งก็ขอบคุณ
ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วพี่น้อง ผู้ใดได้ไปเที่ยวไสกะเม่มมาบอกแม่แหน่เด้อครับ ส่วนแม่บ่ได้ไปไสดอก ทำงาน บ่ได้หยุด
จ้ะ
ผู้ใดได้เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะแม่เนาะ ช่วงนี้ก็เริ่ม
นั่งหลายมาอยู่
เฮ้ยอาทิตย์หน้าเขาเจ้าก็เริ่มปิดแล้วเด้โรงงาน
เนาะ
โรงงานแถวระยองเขาเจ้าก็เริ่มทยอยปิดแล้ว ประมาณอาทิตย์หน้า กลับไป ยามผู้เฒ่าเนาะ
เขาบ่ได้กลับงานโดนแล้วนะโดนแล้ว เพราะว่าเขาเฮ็ดงานในห้าง
บรรยากาศ เนาะ ถ้ากลับไปหน้าปีใหม่นี่อุ้ยบรรยากาศหนาวพี่น้องจะผมกลับมาเมื่อกี้เนี่ย ก็ยัง
หนาว
หนาวเลยครับถ้าไปสูงเอ้ยไปเนี่ย
ปีใหม่
ปีใหม่นี่เอ้ยสะบั้นเลยครับ ย่างไก่ย่างกากินเนาะ นึ่งกงนึ่งไก่นี่โอ้ยบ่ต้องเว้าถึงเฟียงแฮงหลายครับ อบปงอบปิ๊บนี่
ตอนอันเมือบ้าน
ตอนเมือบ้านบ่กล้า ลมแฮงโพด
พ่อใหญ่อันตากล้องเลาว่าสิเฮ็ดกบไก่อบฟาง ลมแบบแฮง
ผมว่าสิเฮ็ดไก่อบฟางให้เบิ่ง ปรึกษากับแม่มะลิแล้ว คงสิไหม้เฮือนเขาเจ้า <laughs> ย้านมันปลิวไปเฮือนอื่นเนาะ เพราะว่ามันลมมันแฮง
มันสิมาลมมันแฮง
ก็เลยได้นึ่งไก่แม่นบ่ เฮานึ่ง
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ แต่ว่านึ่งหมดโตเนาะ ได้ดูดนิ้ว นิ้วหลุดพี่น้อง นิ้วจนหลุด
อยู่บ้านนอกเฮาอะ
จ้ะ
ค่ำมาเขาเจ้าก็นอนแล้ว 6 โมงกว่าก็นอนแล้ว
6 โมงครึ่ง มืดตึ๊ดตื้อเลย
6 โมงอะก็มืดแล้วพี่น้อง นาน
เนาะ
มืดเป็นตาย้านเด้
บ่เป็นตาย้านหยัง บ่เห็นย้านหยัง
ตาย้านเด้
ย้านอิหยัง
มันมืดเนาะ มันบ่คือกรุงเทพฯ
อ๋อ กรุงเทพฯมีไฟเนาะ บ้านเฮาก็เงียบ เขาเจ้าก็นอนเด้อ
เออ
2 ทุ่มนี่เว้ย มื้อนั้นเฮาไปซื้อ
2 ทุ่มกว่า
2 ทุ่มบ่ เขาเจ้าก็ปิดไฟนอนหมดแล้วเนาะ
แต่ว่าแบบบ่ได้ตื่นแต่เดิกๆ พุ้น ได้ยินเสียงไก่ขัน ว่ามันอยู่บ้านนอกมันบ่คือเนาะ พ่อใหญ่ตากล้องแบบ ก็แม่มะลิกำลังสินอนแบบ พ่อใหญ่ตากล้องว่า มา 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 มาเบิ่งดาว จำได้ปะ จำได้ปะ
เออ ดาวเต็มฟ้าเลยเนาะ ดาวเยอะจริงๆ ป้าไม่เคยเห็นดาวเยอะขนาดนั้นนะ จริงนะ
แม่มาเรียน
มาอยู่กรุงเทพฯโดนคือเดี๋ยว
อ่ะ
โอ้ย ดาวเต็มท้องฟ้า คือยังเฮาอยู่ท้องฟ้าจำลองเนี่ย เคยเข้าท้องฟ้าจำลองบ่ เอกมัยไหม นั่นล่ะ ดาวเต็มฟ้าเลย ระยิบระยับหน้านี่ดาวหลายอีหลีเนาะ คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ ที่ไปนอนนาครับ
บ่กินบ่
กินก่อน บ่ทันหิว
บ่
คิดฮอดสมัยแต่ก่อนนะ เป็นเด็กน้อยนะ ไปนอนนากับเฒ่าพ่อ
มา
กินก่อน เฮาบ่ค่อยหิว
มา
เดี๋ยวล้างมือก่อน
เราบ่ค่อยกินข้าวพี่น้อง เราต้องคุมเอา บ่กินข้าวก็ได้มันกินเมี่ยง นำกัน สองสามคำก็ยังดี ห้องท้อง
ห้องทองเฮ็ดหยังเขาบ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ว่าแต่บ่กินข้าวก็กินเมี่ยงก็ได้กินตำบักหุ่งก็ได้
หน้านี่คิดฮอดบรรยากาศ แบบว่าไปนอนนาเนี่ย โอ้ยได้ปลาได้ปลา
เจ้าเคยนอนนาอยู่บ่
โอ้ยเฮาเป็น เซียนนอนนาเนาะ ตื่นยามมื้อเช้ามาก็มาโรงเรียน นี่
เออแต่น้อยๆก็นอนนาคือกัน
อืม
บัดนี้
แต่ว่าพอเฮาจ้างนะ
ยามมาโรงเรียนเนี่ยย่างเอาบ่
บ่แล้วขี่จักรยานแล้ว
ข้อยย่างเอา ขี่จักรยานได้เพราะว่าพี่น้องมีสามคนมาแล้ว คนหนึ่งที่ย่างเอาก็เลยเสียสละ
บ่แล้ว เฮา ลูกชายหลานเนาะ
ซุมเราใหญ่พร้อมกันนะ ต้องย่างเอา
ขี่ BM มือแล้วมา BMX
แต่น้อยๆอัน หน้าตาแม่มะลิคือสิเป็นตาอันนี้เด้
แต่ก่อน ทางเส้นนั้นบ่มีเด้เฮ้ย มันจะเป็นห้อง เขาเอิ้นว่าห้อง เกวียนเกวียนเกวียนไหม เกียนไหมเกวียนภาษาไทยเขาเรียกว่าเกวียนเกวียน
อืม
ห้องควาย ที่ควายยาง
เกวียนเกวียนงัวงัวงัวเกวียน
อืม เออ
อืม
นั่นแหละ ทางเส้นที่ไป หน้าห้องนะ
พิทยาศาสตร์
หน้าห้องมันคือภาษา ทางหน้าคุณแหม
อ๋อ โอ้ย
ทางเป็นภาษาคือแบบ มันมีหนทาง
ฮะ
บ่มีหนทางบ่มีทางจังซี่
บ่
อืมทางไปทางไปทางบ้านเฮาไป ทางบ้านบากก็บ่มี
อ๋อ
อืม สิทะลุมาหาปาตี
อืม
สมัยเฮาเป็นเด็กน้อยนะ
บ้านเจ้าบ่ค่อยมีป่าเนาะมีแต่ทุ่งนา
อืม
บ้านข้อยมีป่า ค่ำมา ยามนอนนาน ปวดเหี่ยวก็บ่กล้าลุกเดะข้อยย้าน เพิ่นตั๋วนะ แม่ก็พ่อเพิ่นตั๋วว่ามันลุกยามคืนเดะ แสงเขียวๆย้อยยวด
อือเฮาบ่ได้ย้าน
ๆเราย้านตอนนั้นว่า
แฮ่ง เขาพอเฮ็ดว่าวให้นี่เว้ย
ยามคืนบ่
บ่ได้ยินเสียงธนูนี่
ไปแล่นยามคืนนี่
อืมปล่อยยามคืนหรอกฟังเสียงธนู
อ๋อคำใหญ่
ยามนั้นเพิ่น เด้อเพิ่นฟาดข้าวแล้วเพิ่นก็เพิ่นเซาเมื่อยเพิ่นหิวข้าวจั่งซี้นะ
อืม
เพิ่นก็ฆ่าไก่ให้กิน
เนาะ
เฮามักไปนอนนาเพราะว่า สมัยแต่ก่อนเนี่ยมันสิบ่ ลางคนนะหมู่พวกกันจั่งซี้นาเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าว่าโอ๊ยไปช่วยมื้อนี้ตีข้าวยามดึกนะบ่ได้บอกกันเด้
เออ
ก็ถือจะไม้ฟาดข้าวสองอันน่ะที่เป็น คล้ายๆ คล้ายๆกระบองอ่ะสองอันที่มัดใส่กันน่ะ
เออหัวอยู่ไม่ฟาดเขา
ก็เขาเจ้าก็ถือไปเลย
ถ้าจะเอิ้นหยังเนาะ มันมีชื่อเอิ้นอยู่เดะ
เขาเจ้าก็ถือไป
อิหยังเนาะ
พอเนี่ยก็ฟาดซอยกันฟาด ประมาณดึก สมัยก่อนเขาเจ้าก็
อืมลืม
ใส่เหล้าโทเขาสั่งก็กินเหล้าขาว
เออแม่นอยู่ เพราะอันแต่ น้อยๆยามสิฟาดข้าวพ่อเราก็เอาไปใส่เหล้าโทใส่ไหใหญ่ไปฝังดินไว้เด้อพี่น้อง
อืม อืม อืม
บัดนี้ยามหมู่มา เอากระเดียกน้ำไป
อืม
ไปอันเอาแต่น้ำมัน
ซุมื้อบ่มีหรอก ฟาดข้าว
ฟาดข้าว
นอกจาก เรือนใด รักษาวัฒนธรรมอีหลี
อืมบัดนี้ เราก็มักเพราะว่ายามเพิ่นฟาดข้าวเพิ่นก็สิต้มไก่นะ
ฟาดข้าวมันนานแล้ว ซั่วสิขนข้าว ซั่วสิขนข้าวมา ล้อมข้าวมาทาลาน
หาบเดะ
อืม
หาบเอา
มาตั้ง ล้อมข้าวพร้อม
อืม
มาเรียงข้าวแหมเพื่อสิฟาดอีกนะ
อืม แม่นอยู่
โอ้ยหลายขั้นตอน
แต่ว่าก็ดีเดะล่ะ
หนึ่ง เกี่ยวแม่นบ่
ความอดทนสูงเนาะ
เกี่ยวแล้วก็ มามัด แล้วก็มา หาบ
หาบ แล้วก็
หาบมาใส่ลานเด้
อืม
ลานนี่ก็ต้องไปเอาขี้ เว้า กินข้าวอยู่นะครับเอาขี้ควายผสมน้ำแล้วก็
บ่ขั้นแรกต้องเสียหญ้าก่อน
เสียหญ้า ทาลานเฮ็ดลาน
เออ เสียหญ้าแล้วก็อันเสียหญ้าออกให้หมดก่อนแล้วก็จั่งทา ทาแล้วก็
เป็นหยังเขาเจ้าคือยังเอาขี้ควายทาลานนะ เป็นหยังเด้ เพื่อสิได้กวาดข้าวอ่ะพี่น้องเวลาเม็ดข้าวอ่ะ เอาฟอยล์กวาดมันจังสิอันนั้นมันจัง
เออ แม่นๆ
ภูมิปัญญาของ
บ่มีแงงมีหยังดอกเนาะตะกี้
บ่มีแงง
บ่มี ยามมันกระสอบก็บ่มีตักไปใส่เหล้า
ภูมิปัญญาของ ผู้เฒ่าบ้านเฮา แต่ว่าดีเนาะ
เนาะบ่สิ้นเปลือง
บ่สิ้นเปลืองเครื่องซุมื้อ เนาะ
บ่ได้เสียเงินเด้แบบ
เอาการนั่นกวาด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 มากก็ต้อมเขาแหละ
เนาะ
ตักเอาเนาะ
แบบดีเลยค่ะว่าแบบ บ่ได้แบบคือจังบ่ได้ใช้เงินเนาะ
จ้ะ
ผ้าแล้วก็กวดกวด ยามมัน เพิ่นอันปัดอันเขาเนี่ยเอาเพิ่นก็เอาแต่ละปัดปุ๊บปุ๊บ
มุม ถ้ามันห่างอะมันสินั่นเลยเนาะเขาเจ้าผสมน้ำ ผสมดินนี่บ่เฮ้ย
บ่
บ่เนาะ
ผสมแต่น้ำ
มันก็ยังปูนซีเมนต์นี่ล่ะเฮ้ยเนาะ
แม่นอยู่
นะมันบ่ได้แตกเลย บ่ได้เป็นขุยๆเลย
เราเคยเห็นแม่เฮาเฮ็ดอยู่ แต่น้อยเราบ่มักเพราะว่าเพิ่นบอกให้เราไปหาบนะไปหาบใส่กระคุมาเทไว้ให้เราแล้วก็ไปตักน้ำมา มันสาน้ำมันก็อยู่ไกลเนาะก็ไปหาบน้ำมา
ซุมื้อบ่มีแล้วไปถามคนรุ่นใหม่ว่า ถ้าล้านเนี่ยบ่มีไผฮู้หรอก คิดว่านะ100สิมีจัก20คนฮู้เนาะแม่นะ
อืม
สมัยรุ่นผมนี่น่าสิฮู้อยู่ ถ้า
จักอายุ20นี่บ่ฮู้แล้ว
อายุ20บ่ฮู้แล้ว ล้อมเขาจังเฮ็ดเขาเจ้าเน็กเฮ็ดเน็กเฮียนใดเฮ็ดล้อมเขางามนะสิเฮ็ดเป็นรูปทรงใดก็ได้เฮ็ดเป็นวงกลมก็ได้เฮ็ดเป็น
เออ
พีระมิดขึ้นก็ได้ เขาเจ้าวัดกันดีล้อมเขาใหญ่ นะ
อืม
นะแม่เนาะ
อืม
ก็ถึงสมัย เป็นเด็กหน่อยเนาะ
เนาะ
โอเคครับแม่ เดี๋ยวมันสิโดนโพดเดี๋ยวพี่น้องสิเบียร์สินาย
โอเค
เอาแม่เนาะกินข้าวเว้าม่วหัวมวนกันเอาถึงเรื่องอดีตเป็นเด็กน้อย
อืมบ้านๆนะ
บ้านๆคิดให้พี่น้องคิดฮอดบ้าน
ยามหนาว
<laughs> สวัสดีปีใหม่ ล่วงหน้าเนาะ
ท่านดิฮอดปีใหม่ยังบ่หลายมื้อ
เตี้ย
เฮาก็มื้อ18นึงยังเป็น10กว่ามื้อ
วันนี้วันที่18ป่ะ
อืม
อ๋อเฮานึกว่า20กว่าแล้ว
อืม18
เตี้ย อ๋อแสดงว่าเมืองปฏิทิน ผิดตัวเขาจะ
สวัสดีปีใหม่ติมันทันได้ฮอด
โอ้ย บ่แม่นเฮาคิดว่าอาทิตย์หน้านี่ฮอดปีใหม่แล้วเด้
คริสต์มาส อืม
เฮาคิดว่า
คริสต์มาสก็บ่ทันฮอด
เตี้ย อ๋อ แสดงว่า
ลำผิดแล้ว
ล่ำผิดขออภัยไว้นำครับล่ำผิด นะแม่นะกินข้าวแซ่บๆครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าโชคดีทุกคนนะจ๊ะ
จ้ะ